ตัวนี้จะมีในเฉพาะขับสี่นะครับขับสองจะไม่มีนะครับค่อนข้างนั่งสบายนะแล้วก็จะไม่รู้สึกเวียนหัวนะครับนั่งค่อนข้างสบายนะครับมีพนักพิงหลังเนี่ยปรับได้นะ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมซิ่งอีกแล้วนะครับเราอยู่กันที่ Nissan Intelligent Choice เอ็มเพอร์เรอร์ นะครับวันนี้เช่นเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้อาจจะเห็นหน้าตาเจ้าคันนี้บ่อยสักนิดหนึ่งนะครับช่วงนี้แต่ว่าคันนี้นะครับพิเศษกว่าคันก่อนๆหน้านะครับเพราะว่าเจ้าคันนี้เนี่ยเป็นตัวออปชั่นท็อปสุดนะครับซึ่งเป็นตัวออปชั่น โฟร์ Wheel Drive ของเรานั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยเรามีให้เลือกอยู่ประมาณสี่สีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำน้ำตาลบรอนซ์เงินแล้วก็สีขาวยอดฮิตนะครับ ใครชอบคันไหนก็แวะเข้ามาเลือกกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นแล้วก็สเปคของเจ้าคันนี้ดีกว่าว่ามันจะแตกต่างจากตัวขับสองที่เราเคยเห็นกันไปสักขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราตามไปเลยดีกว่าไปครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของรถเจ้า Nissan TERRA ขับสี่คันนี้ดีกว่านะครับเริ่มมาจากด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้านะครับกระจังเป็น V shape นะครับ สไตล์โครเมียมสวยงามแบบนี้เดิมๆนะครับจุดเด่นนะครับที่สังเกตได้ง่ายเลยนะครับของเขานะครับจะมีกล้องด้านหน้าซ่อนไว้ตรงนี้นะครับหนึ่งจุดนะครับแล้วก็กล้องที่กระจกมองข้างสองจุดแล้วก็กล้องท้ายอีกหนึ่งจุดนะครับก็เรียกว่ารถคันนี้เนี่ยได้กล้องรอบคันมาเลยทีเดียวนะครับผมไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับปรับระดับสูงต่ำได้นะครับแล้วก็ตัวด้านนี้นะครับจะเป็นไฟตัดหมอกนะครับผมกระเถิบกันมานะครับสำหรับล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กสี two-tone นะครับขอบสิบแปดนิ้วนะครับผมอ่ะบันไดข้างอันนี้มีมาให้อยู่แล้วนะครับผม กระจกมองข้างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับก็จะมีกล้องอยู่ด้านล่างนะครับเป็นกล้องมองรอบคันนะครับผมไฟเลี้ยวนะครับจะฝังไว้ในกระจกมองข้างนะครับเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับผม อ่ะด้านนอกนะครับตัวมือจับนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับก็จะมีตัวปุ่ม Keyless Go มาให้ด้วยนะครับก็สะดวกสบายต่อการล็อกรถและปลดล็อกรถจากด้านนอกนะครับผมกระเถิบมาด้านหลังนะครับ จะมีโลโก้ บ่งบอกชัดเจนเลยนะครับเป็นตัว วี แอล ขับสี่นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้สี่จุดนะครับผม กล้อง Real Time Camera นะครับที่ฝังไว้ในกระจกด้านบนนะครับภายในเขามีอะไรกันบ้างตามกันมาเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภายในแล้วกันนะครับผมสำหรับภายในนะครับตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยจะแตกต่างจากตัวขับเคลื่อนสองล้อที่สังเกตได้อย่างชัดเจนเลยนะครับก็เรื่องของสีของเบาะนะครับตัวขับสี่อย่างที่เรารีวิวกันอยู่เนี่ยตัวเบาะจะเป็นสีน้ำตาลเข้มเลยนะครับแต่ถ้าเป็นขับเคลื่อนสองล้อเนี่ย ตัวเบาะของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำสนิทเลยนะครับผมตัวพวงมาลัยนะครับฟังก์ชันต่างๆเหมือนกันเละเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Cruise Control นะครับ ตัวเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธรับสายนะครับวางสายแล้วก็ตัวปรับเครื่องเสียงนะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับผม อ่ะนะครับผมกระเถิบมานะครับตัวหน้าจอนะครับจอกลางเนี่ยจะเป็นจอของ Kenwood นะครับเป็นจอ Android นะครับแล้วก็มี Navigator นำทางมาให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับถ้าเราใส่เกียร์ถอยนะครับ กล้อง รอบคันเนี่ยจะปรากฏตรงที่กระจกมองหลังด้านบนนะครับผมสามารถปรับมุมมองของกระจก ได้นะครับผมแล้วก็แอร์นะครับจะเป็นแอร์ออโต้แบบแยกซ้ายขวานะครับ ตัวปุ่มปรับ four wheel drive นะครับจะสังเกตได้ว่าจะอยู่ตรงใต้แผงคอนโซลแอร์อยู่ตรงนี้นะครับผมก็ปรับใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนะครับ กระเถิบมาใกล้ๆกันเนี่ยจะมีตุ่มเขาเรียกว่า hill hold นะครับเวลาช่วยเบรกเวลาลงเขานะครับผมตัวนี้จะมีในเฉพาะขับสี่นะครับขับสองจะไม่มีนะครับติดกับปุ่ม hill hold เนี่ยก็จะเป็นตัวปุ่มเปิดแอร์ตอนหลังนะครับผมอ่านะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับก็มีมาให้เช่นเดิมนะครับแล้วก็ช่องชาร์จโทรศัพท์ชาร์จไฟก็จะมีมาให้ประมาณ สามถึงสี่ จุดเลยนะครับสำหรับตัว Terra นะครับผม ตัวเบาะแถวที่สองเนี่ยสามารถปรับพับด้วยไฟฟ้าได้นะครับผมเดี๋ยวเราพับให้ลูกค้าดูนะครับ อ่านะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม ก็เรียกว่าคนขับเนี่ยไม่ต้องลงไปเพื่อพับเบาะให้ผู้โดยสารขึ้นมานั่งแถวที่สามนะครับก็สะดวกสบายดีนะครับ โอเคนะครับตัวเบาะนะครับเบาะไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเนี่ยจะมีเฉพาะด้านคนขับด้านเดียวนะครับ ด้านอื่นจะเป็นปรับแบบ manual นะอะไรถึงอันนี้หมายถึงเบาะหน้านะครับปรับเป็นไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะครับฝั่งคนนั่งจะเป็นปรับ manual นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปลองนั่งให้ดูดีกว่าว่าแถวที่สองของเขาจะเป็นยังไงบ้าง ไปครับอ่าตอนนี้นะครับซิ่งทำการทดลองนั่งแถวที่สองให้ดูแล้วกันนะครับเพื่อเป็นไอเดียนะครับสำหรับแถวที่สองเนี่ย ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยก็เรียกว่า ค่อนข้างนั่งสบายนะแล้วก็จะไม่รู้สึกเวียนหัวนะครับเพราะว่า รุ่นนี้เนี่ยที่นั่งเนี่ยเขาจะทำแบบที่นั่งแบบ theater ที่นั่งแบบโรงหนังนะครับก็คือจะเป็นชั้นๆนะครับแถวที่สองเนี่ยจะ สูงกว่าแถวตอนหน้านะครับก็ทำให้มองทัศนวิสัยเนี่ยมองได้อย่างบางคนไม่เวียนหัวเพราะว่าเห็นการเดินทางของรถตลอดเวลานะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่สร้างความบันเทิงของแถวที่สองนะครับก็จะมีจอกลางนะครับ สามารถ ดูหนังได้นะครับก็คือจอกลางตัวนี้แล้วก็มีแอร์แอร์ตอนหลังด้วยนะครับตัวแอร์ตอนหลังนี่ก็ ไม่ทำให้ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยไม่รู้สึกร้อนจนเกินไปนะครับแล้วก็ ตรงคอนโซล ด้านหน้าด้านแถวกลางเนี่ยก็จะมีตัวปรับ แอร์มาให้กับผู้โดยสารแถวที่สองด้วยนะครับก็จะ ทำให้รถคันนี้เนี่ยความเย็นเนี่ยค่อนข้าง ถึงทั่วคันเลยนะครับผมไม่ต้องกังวลเลยนะครับผมแล้วก็ที่เท้าแขนนะพร้อมกับช่องวางแก้วน้ำสำหรับ ผู้โดยสารแถวที่สองเนี่ยก็มีมาให้นะครับ ก็เรียกว่าใส่ใจกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปลองนั่งแถวที่สามให้ดูกันบ้างนะครับตามที่มาไปนะครับ อ่านะครับตอนนี้เรามาดู ผู้โดยสารแถวที่สามกันบ้างนะครับว่าการนั่งของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับซิ่งเนี่ยสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับก็แถวที่สามเนี่ยก็จะเหมาะกับสำหรับ เด็กๆนะครับหรือว่าเด็กโตนิดนึงนะครับที่ไม่ได้สูงมากนะครับไม่เกินเกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยอาจจะติดไปหน่อยแต่ประมาณสักเนี่ยอย่างซิ่งไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยก็นั่งค่อนข้างสบายนะครับมีพนักพิงหลังเนี่ยปรับได้นะครับผมแล้วก็ตัวเข่าเนี่ยก็จะนั่งประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวลองปรับให้ดูแล้วกันว่าชนกันไหมนะครับ นี่เวลาเอาเบาะแถวที่สองลงมาแล้วเนี่ยก็พื้นที่เข่าก็ยังเหลือเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมก็เรียกว่านั่งผู้โดยสารก็นั่งได้จริงนะ เรียกว่านั่งได้สบายแล้วก็มีแอร์แถวที่สามก็มีเหมือนกันนะครับก็เรียกว่า ไม่ร้อนเหมือนกันแถวที่สามอันนี้น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าคันนี้เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นสำหรับเจ้า Nissan TERRA ขับเคลื่อนสี่ล้อของเราดีกว่าไปเลยครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่มองหารถสไตล์ พี พี วี นะครับหรือว่าสไตล์ครอบครัวแบบนี้ไว้ใช้งานนะครับ เจ้า Nissan TERRA เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังความคุ้มค่าของเขาดีกว่าว่าเจ้า Nissan TERRA จะได้อะไรจากเราไปบ้างครับสำหรับ Terra นะครับรุ่นนี้เนี่ยยังอยู่ในระยะรับประกันนะครับสามปีหรือว่า หนึ่งแสน กิโลจากนิสสันมอเตอร์นะครับ หลังจากครบสามปีหรือว่า หนึ่งแสน กิโลไปแล้วนะครับทางศูนย์ของเรานะครับมีการต่อเพิ่มการรับประกันนะครับซึ่งเขาเรียกว่า Extend Warranty นะครับไปเพิ่มให้อีกหนึ่งปีหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลนะครับก็เรียกว่าอุ่นใจกับการใช้งานเจ้าคันนี้กันเลยนะครับยาวๆเลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมเรายังมีบริการขัดเคลือบสีก่อนส่งมอบนะครับฆ่าเชื้อโอโซนนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับเช็คระบบต่างๆหนึ่งร้อยกว่าจุดนะครับให้กับคุณลูกค้านะครับผม อ่ะตอนนี้นะครับเราก็ยังมีบริการ door to door นะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดไฟแนนซ์หรือว่าการบริการส่งรถถึงหน้าบ้านนะครับกรณีที่จัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับอยากให้รีบเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของนะครับใครที่สนใจนะครับโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ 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 หก นะครับ ก่อนที่จะจากไปนะครับฝากกดติดตามกด subscribe ช่องของเราไว้นิดนึงนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ๆวันนี้ซิ่งขอลาไปก่อนสวัสดีครับ